เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky อีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะมาทำการตั้งค่าปุ่มเปลี่ยนภาษาไทยอังกฤษของเรานะครับ ก็คือปุ่มตัวหนอนนะครับที่อยู่ในฝั่งซ้ายมือสุดนะครับอ่าอยู่ข้างล่างนะครับ ปุ่ม อี เอส ซี นะครับ แล้วก็อยู่ตรงด้านซ้ายของปุ่มเลขหนึ่งนะครับผม อ่าขั้นตอนการทำนะครับก็ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสามารถนำไปทำเองได้เลยนะครับ อ่าเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องให้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ อ่าเมื่อเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่ Start เมนูนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกมาที่เมนูตั้งค่า Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่าให้สังเกตทางซ้ายมือนะครับ ตรงอ่า เวลาและภาษานะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนกดเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาดูตรง อ่าช่องที่เป็นของภาษานะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเรากดเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอภาษาที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็คือภาษาอังกฤษ อ่าที่ได้จากการติดตั้ง Windows มาครั้งแรกนะครับ ให้เรากด Add ภาษาขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์เป็นคำว่าไทยแบบนี้นะครับ อ่าเราจะได้ไทยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กด next ไปนะครับ อ่าในช่องติ๊กตรงนี้นะครับ หากเราไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนเมนูของ Windows ให้เป็นภาษาไทยนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องติ๊กนะครับ เราต้องการเพียงแค่ทำการตั้งค่าในส่วนของแป้นพิมพ์เองนะครับ อ่าเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็กด install ไปได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนนี้นะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับผม อ่าหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะเจอภาษาทั้งสองภาษานะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ที่เราได้ทำการติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษที่เป็นของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ อยู่ในส่วนของด้านบนนะครับ เมื่อเราติดตั้งภาษาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกในส่วนของ Typing นะครับ คือก็คือแป้นพิมพ์ของเรานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาเลือกที่ Advanced Keyboard ตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อเราเข้ามาในส่วนของ Advanced แล้วนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ตรงที่ Bar Option นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ มาเลือกที่ Advanced Key Setting นะครับ อ่าตอนนี้นะครับในช่องของ Action นะครับ เราจะเจอภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ ทั้งสองภาษาเลยนะครับ อ่าเราก็มาเลือกที่ Change Key Sequence นะครับ อ่าให้เราเปลี่ยนนะครับ มาทางช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็กดโอเคนะครับ อ่าเมื่อเรากดโอเคไปแล้วนะครับ ก็ให้เรากด Apply ไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น อ่าภาษาที่เราจะสามารถใช้พิมพ์ได้นะครับ อ่าเราก็ลองกดที่ปุ่มตัวหนอนดูนะครับ อ่าตอนนี้ก็เพื่อนก็เห็นแล้วนะครับ ผมสามารถกดที่ปุ่มตัวหนอนได้นะครับ ภาษาก็เปลี่ยนเป็นไทยอังกฤษได้เลยนะครับผม หรือว่านะครับเพื่อนๆนะครับจะไม่ใช้ปุ่มตัวหนอนนะครับ อาจจะใช้เมาส์กดคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเมื่อเราใช้เมาส์กดคลิกไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นภาษาให้เราสามารถเลือกใช้กดได้แบบนี้นะครับ อ่าเพียงเท่านี้นะครับ การตั้งค่าในส่วนของภาษาไทยอังกฤษที่เราจะ ใช้ในการพิมพ์งานต่างๆนะครับ โดยการเปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็นไทยอังกฤษเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนั่นเองนะครับผม หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Tergkyก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ